โอเคผมเป็น rifleman นะ
มา join squad 3ดิ
เดี๋ยวเข้าไปได้เป็นเหรอ
โอเคได้
เป็นยังไงคนไหนได้เป็น squad lead
แม่งตายพวกเราต้องตายกันหมดแน่ๆ โอเคไม่มีปืนพก เอาเชี่ยแม่งโยนปืนทิ้งทำไมวะกูขโมยเลยไอสัตว์มา MP40
ขอควันอันหนึ่ง
ไม่ได้ ใครเหยียบควันทั้งไม่มี
โอเคไปทีละผมตามไป <laughs> แม่งโยนปืนทิ้งเลย
ไม่รอบนี้คนเวลเยอะอยู่
ไหนๆกูก็โยนหมดละเดี๋ยวไว้ในกล้องแล้วกัน
จะทุบเหรอ
ไม่มีเมาเซอร์เหลือด้วยวะ
ให้ผมนำปะ เดี๋ยวทีละตาย
ไปดิ
หนึ่งผมวิ่งช้าผมแบกปืน2กระบอก
แล้วมึงถือทำไมให้มันไป
นะไป โยนทาง98ทิ้ง
ข้างหน้ามีโมเซนอยู่ตัวนึงไม่รู้หมดเลยคน
รับทราบเลยกันให้ หน้าประตูมีคนหนึ่งตรงนี้
มาเปิดรัวใครแทนอ่ะ
มีคนเดียว
มีคนเดียวปลืดเลยอ่ะ
มีคนเดียวที่จะมาเสือ
อย่ายิงนานยิงแล้ววิ่งต่อมาจำได้เราอยู่ไหน
เดี๋ยวเล่นน้ำก่อน
ลงไม่ได้
ติดเดี๋ยว
โล
ลาดแม่ง
เมื่อกี้ผมเห็นพวกมีพวกโซเวียตอยู่แถวนี้
ข้างในห้องมีคนหนึ่ง
รับทราบ
ไอสัตว์ เราไปชาติทางไหนวะ
ล้ม
I'm hit I'm hit แม่นชีแม่นอีกแล้ว อะไรที่มันพวกเดียวกันเองจะแม่นปกติ
ทีมไม่เน้นเน้นยิงเพื่อน
นี่กูเห็นยิงบอทไอ้กับบอสเซอร์หมดแม็กยิงกูนัดเดียวเว้ย
ใครมึงขึ้นไปบนสะพานลอยไอ้สัส
I'm hit มันตกเลย กูเห็นแล้วไม่รอด I'm hit ไปก่อนเลยโดนตบเลย
ทีละปืน MP40 เวลตัดมาที่ทีละเอามาตอนแรกอะ
ตันดิ
โอเคโอเคจะได้สับแม็กได้
แม่งเล่นเป็นพันชั่วโมงมีอะไรไม่ตัน
มีคนเล่นอยู่ข้างในบ้านนะแต่กูไม่มีระเบิด
แต่ว่านายต้องมีแต่เหี้ย
นานแล้วผม
เนี่ยมีคนอยู่ข้างในบ้านปาระเบิดคนนั้น
ชั้นไหน
คนเล่นชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งของเราเกิด
เนี่ยเสียง
เราต้องคิดจุด A ก่อนไม่ใช่เหรอเราเข้าบ้านก่อน
โอเค
เดี๋ยวกูรีบกัน
ชั้น3เคลียร์แล้วผมเคลียร์ชั้น3ไปแล้ว
คือตรงในจุดจะมีพวกไอ้บาปาชา DP28 อยู่
ใครเกิดแล้วเอาของมาให้กูด้วยอันหนึ่ง
<laughs> ส่งของ
อะไรตัว
วอีกนิดเดียว
โอเคผมยึดบีอยู่
มีอะไร ทำไมมีอะไร ใหญ่ใหญ่ใหญ่มีอะไร <laughs> เลินเลย
เอาละครับตอนนี้ squad leader ของเราติดมีธุระติดพัน
หัวเลย
มันบอกว่า
พีพีล่องล่อง
แล้วก็มันก็
มา
โอเคผมอยู่ในบี
แล้วเขาก็บอกว่าแล้วมันก็ไปก๊อปที่เขาพิมพ์ของมันเองอะไปเพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วมันก็ ส่งกลับมาให้เขาแล้วมันก็พิมพ์ว่าโอ๊ยงงจัง เขาเลยว่ากูก็งง
เอาหมูไปส่งเมลไหมหน่อยไป
เขาเลยบอกว่ามันต้องพิมพ์แล้วเขาพิมพ์ส่งเอง
คุ้มกันจุด A จากข้างบน ไปจุด C จุด C ได้ยินเสียงเท้า เฮ้ย มาไงเรา
DP 28อยู่ทางขวาสุด
รับทราบขวาสุดนะ
ทำอะไรไม่ได้ ไม่แน่ไม่มั่นใจอยู่ตรงไหน ที่ในจุดซีนะ
หลังคาน่าจะบังอ่ะ
ครับผม ซีแล้วนะ
ได้โอเค ผมรอบีทจุดต่อไป
เดี๋ยวเราจุดต่อไปเลยก็ได้
โอ้เพื่อนพวกเดียวกันเมื่อกี้ยิงหน้าทีละ โอเคผมอยู่จุดดีแล้ว หลบหลังโต๊ะก่อน
แล้วกูตอนนี้มีแต่เสียงนี่นี่หมดเลย
รัสเซีย
รัสเซียใช่ไหม
อืม
ตรงไหนนะผมไปช่วย
กูอยู่ข้างในสุดเลยอีกนิดเดียวก็ขึ้นได้แล้ว
ตะกี้ผมยิงเฉียดทีละตะกี้เดมอนไอสัตว์
นู่นไปแล้ววิ่งไปแล้ว
โอ้ตก <laughs> โอ้แม่งตกอย่างสวยอะ
เอ้ยอย่ามาระหว่างจุดดีกับจุดดีนะมันมีคนเอาจีดักนะ
ผมค่าย MG แล้ว
อยู่ไกลเลยอะ
ไอ้เจมส์จีป้อมตายหนึ่ง
จีป้อมอะไรยังตายยังสโมกอะ
โอเค
สโมกอ่ะเออตายแล้ว
สโมกก็ยัง
ตายแล้วนี่ไงดูดิ
แต่ละเออมันขึ้นช้า
โอ้ยกูยังไม่ตายทั้งตัวเนี่ยอยากตายจังเลยเดมอนไม่ต้องยิงกู
ยังพูดดัง
ดักไว้ก่อนเดี๋ยวมันยิงชอบยิงอยู่
เดมอนนั้นไม่ยิงหรอกแต่กูยิงแน่นอน
โอ้ไม่ไอ้เดมอน
กูตายเหมือนมึงตัวเดียวกับมึงเลย เรียกทำไมวะ
เฮ้อ
กูตายก่อนมึงเมื่อกี้นี่
ไม่บอกวะ
ไม่พูดอ่ะขี้เกียจอ่ะ
อ่ะ อ๋อโอ้โห
มึงดูด้วยกี่ทุ่มแล้วที่ง่วง
เดี๋ยวเกิดอาทิตย์ละ
อ้าวทำไมบอทตัวแตกวะ
ทีละมีปืนแจกปะ
กูมีเอาเด
ปืนอะไรอ่ะ
โมซิน
แกอยู่ไหนวะ
ปืนแจก
โอเคไอสัตว์
เอา
ปืนแจกเดเซ่
จบไวเลยนะครับพี่แนบ
โอ้โห DP28 จ่อยิง มีเสียงรัสเซีย เชียร์ถือกล้องทำไมครับ
กูทำปืนหาย
ไอสัตว์
ทำปืนถัง เลเซอร์
อันนี้อะไรนะ
โอ้โหบ้านเหรอคนเนี้ย โอ้ยชก
กูได้ปืนเพิ่มแล้วเอ้าปืนก็ไม่มาอีก
ไอ้ทำไมนะมันหันมันเจอมึงมันหันหนีวะ
หยุดยิงหยุดยิงพวกเดียวกัน โอ้ชิบหายละ
กูได้ปืนแล้ว
อย่าเห็น โหลดลูก โหลดเร็ว โอ้ย เลือดหมดตัวตายสักทีสิวะ โอเค ผมยิงมันเลือดหมดตัว เดี๋ยวผมเอง yes
กูยิงจะยิงไอ้ Hererm ไม่ทันแม่งวิ่งหนีกัน
ว้ายอดไป มาละ toxic player ไอ้เหี้ย น้อง โอ้ ได้20 คิว เรียบร้อยชัยชนะของเยอรมันอันเกรียงไกร
นี่ fucking beat
<laughs>